ครับเพื่อนๆ วันนี้มาอัปเดตชายชลเนี่ยต้นเนี้ยที่ว่าซื้อมาต้นล่าสุดอะที่ว่าไม่ป้าย มันก็ยังไม่ป้ายตัดใบเก่า ที่จริงมีสี่ใบห้าใบใช่ไหมก็เอาใบออกไปแล้วเหลือเนี่ยเนี่ยสองใบแล้วก็หลอดใหม่เนี่ยก็แค่ชมพูชมพูอยู่กับเรามาเดือนจะได้เดือนแล้วได้หลอดใหม่สามหลอดที่อยู่กับเราก็ยังไม่ไม่ป้ายให้ก็แค่ชมพูชมพูอย่างเงี้ยเนี่ยหลอดใหม่ก็ไม่ป้ายก็ยังเนี่ยยังไม่ป้ายเลยชายชลเนี่ยเราไม่รู้สาเหตุว่ามันเป็นเพราะอะไรแต่ดินอะไรก็เปลี่ยนให้แล้วก็ยังคงชมพูชมพูเรื่อยๆอยู่อย่างนั้นก็เดี๋ยวรอลุ้นไปเรื่อยๆเนาะจะลุ้นลุ้นรอลุ้นไปด้วยกันว่าอีต้นเนี้ยจะเลี้ยงชายชลลุ้นป้ายเนี่ยจะเลี้ยงให้มันป้ายได้ไหมถ้ามันเลี้ยงเป็นป้ายขึ้นมาได้นะจะมาอัปเดตว่าเออทำเลี้ยงยังไงถึงได้ป้ายได้ป้ายได้